เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาติดต่อมาติดตามกับชิวนะครับ ในทาง YouTube นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเพื่อนๆทุกคนเคยติดตาม ชิวทาง Facebook นะครับ แต่ตอนนี้อยากให้เพื่อนทุกคนกลับมาพบกับชิวแล้วก็ติดตามชิว ในทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ชิวอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าชิวรักเพื่อนๆทุกคน แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปถึง ช่วยแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆทุกคน ให้ทุกคนเห็นด้วยนะครับอย่างนั้นก็ขอบคุณนะครับ ช่วยติดตามกันนะครับ ชิวรักเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วก็มีความในใจด้วยว่าจะบอกว่าชิว จะมีเพลงสักบทนะครับ จะลองให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ คือชื่อว่า ถึงจะฉันไม่รอ แต่ฉันรักจริงนะครับ เพลงนี้คือเป็นเพลงที่ชิวแต่งเองนะครับ จากนั้นเกิดถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากได้ฟังเพลงนี้ แล้วก็อยากรู้ว่าเพลงนี้ มีความหมายยังไงแล้วก็แบบไหน อย่างนั้นติดตามชิวนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ